อืมฉินเลี่ยมองไปที่โจโจและสีหน้าที่ดูเย็นชาของเขาก็ค่อยๆดูอบอุ่นขึ้นเมื่อเห็นรอบดวงตาที่แดงเรื่อของเธอเขาก็ขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยหนูร้องไห้ทำไมหรือมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เปล่าค่ะโจโจส่ายศีรษะไปมาก่อนจะหยิบพินัยกรรมในมือของเธอให้ฉินเลี่ยดูเมื่อกี้นี้หนูได้อ่านพินัยกรรมที่คุณพ่อปากไม่ดีเขียนเอาไว้ให้กับหนู ฉินเลี่ยเห็นเพียงคำว่าพินัยกรรมเท่านั้นแต่เนื้อหาด้านล่างนั้นไม่ค่อยชัดเขาจึงไม่ได้อ่านมันแต่ก็พอจะเดาออกว่าเหตุใดโจโจถึงร้องไห้ แบบนี้ก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยความรักที่เย่หลิงเฟิงมีต่อโจโจนั้นมาจากก้นบึ้งของหัวใจ และแม้ว่าโจโจจะไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่เธอก็เป็นห่วงเขามากเช่นกัน คุณพ่อคะโจโจเรียกเขาอีกครั้งเธอกัดริมฝีปากด้วยสีหน้าที่ลำบากใจ เมื่อเห็นเช่นนั้นฉินเลี่ยจึงเป็นฝ่ายที่ถามเธอก่อนหนูอยากจะเข้าร่วมองค์กรนั้นใช่หรือเปล่า ดวงตาของโจโจเบิกกว้างในทันทีคุณพ่อรู้ได้ยังไงคะ หลังจากที่พูดจบเธอก็ตระหนักได้ว่าตัวเองได้ยอมรับออกไปแล้วโจโจจึงรีบปิดปากของตัวเองเอาไว้ก่อนจะลูบศีรษะของตัวเองอย่างรู้สึกผิด เธอก้มหน้าลงเล็กน้อยพลางพูดขึ้นว่าคุณพ่อคะจูซือเอียบอกกับหนูว่าถ้าหากหนูเข้าร่วมก็จะได้รับแสงแห่งบุญกุศลที่ได้จากการปกป้องประเทศหากหนูมีแสงแห่งบุญกุศลนั้นหนูจะมอบให้กับคุณพ่อปากไม่ดีและต่อไปนี้เขาก็จะไม่ต้องเผชิญกับอันตรายในอนาคต เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเลี่ยก็ชะงักไปครู่หนึ่งแม้ว่าเขาจะเดาความคิดของหนูน้อยได้นานแล้วว่าโจโจนั้นอยากจะเข้าร่วมเพราะเย่หลิงเฟิงแต่เมื่อได้ยินแบบนี้เขาก็ยังคงรู้สึกตกตะลึงอยู่ดี เขารู้ดีว่าโจโจนั้นหลงไหลในบุญกุศลอยู่แล้วและนี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่เธอลงมาจากภูเขาเพื่อต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมล้างผลาญเงินทองของตัวเธอเองนึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะยอมยกแสงแห่งบุญกุศลให้กับเย่หลิงเฟิง เด็กคนนี้ บางครั้งเธอก็ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากจริง ฮ่าฮ่า หินเลี่ยทำได้เพียงแค่ถอนหายใจเบาๆก่อนจะขมวดคิ้วแน่นพลางพูดเตือนว่ามันอันตรายมากเลยนะ หนูไม่กลัวคะโจโจตบไปที่หน้าอกตัวเองอย่างมั่นใจจู่ซือเอียบอกกับหนูแล้วว่าหนูอายุยืน แต่เมฆและลมนั้นไม่อาจคาดเดาได้ใครจะล่วงรู้ว่าอนาคตนั้นจะเป็นเช่นไร ฉินเลี่ยเคาะนิ้วบนโต๊ะเบาๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ตอนนี้ในใจของโจโจก็รู้สึกร้อนรนขึ้นมาเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็พูดขึ้นว่าให้เวลาพ่อคิดหน่อยได้ไหม ค่ะโจโจพยักหน้ารับ หลังจากที่คุยกันอยู่ครู่หนึ่งทั้งสองก็วางสาย เมื่อได้พูดความในใจออกมาหมดแล้วไม่นานนักโจโจก็ผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็ว ส่วนทางด้านฉินเลี่ยกลับรู้สึกร้อนใจจนนอนไม่หลับเขาดึงข้อมูลบันทึกการสนทนาเมื่อครู่นี้ส่งไปให้เย่หลิงเฟิงแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้น ทันใดนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาอีกครั้ง โจโจจะเป็นเด็กที่ฉลาดมากและเรื่องที่เธอได้ตัดสินไปใจแล้วก็ยากที่เธอเปลี่ยนใจ เรื่องนี้คงจะห้ามเธอไม่ได้แล้ว สามวันให้หลังเย่หลิงเฟิงก็ได้เห็นข้อความนี้หลังจากที่เขาเสร็จภารกิจ ตอนที่พวกเขาออกไปทำภารกิจพวกเขามักจะปิดโทรศัพท์มือถือเอาไว้เสมอ เมื่อเห็นว่าฉินเลี่ยส่งคลิปวิดีโอบางอย่างมาให้เขาเขาก็ขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย มันคืออะไรกัน เขาเช็ดเหงื่อบนหน้าผากของเขาอย่างลวกๆจากนั้นก็กดเปิดวิดีโอขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงที่อ่อนโยนของโจโจมุมปากของเขาก็โค้งขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลังจากได้ยินสิ่งที่เธอพูดมุมปากที่โค้งก็ค่อยๆกลับมาเป็นเส้นตรงและรอยยิ้มของเขาก็หายไปอย่างจนปัญญาเขาทำอะไรไม่ถูกไปครู่หนึ่งแต่ก็รู้สึกภูมิใจลึกๆนึกไม่ถึงเลยว่าโจโจจะเป็นห่วงเขาถึงขนาดนี้ หากเป็นเรื่องอื่นเขาคงจะดีใจกว่านี้ไปแล้ว นิ้วของเขาลูบไปบนหน้าจอโทรศัพท์อย่างไม่รู้ตัวและใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น การที่มีลูกสาวมันดีแบบนี้นี่เองนี่เป็นชีวิตที่เขาปรารถนา เขาเปิดคลิปวิดีโอฟังอีกหลายครั้งสุดท้ายเขาก็ปิดมันก่อนจะลุกขึ้นยืนและเดินไปยังเฮลิคอปเตอร์ สามชั่วโมงหลังจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ร่อนลงจอดที่ลาน เย่หลิงเฟิงเห็นโจโจตั้งแต่ที่เครื่องยังไม่ลงจอด และทันทีที่โจโจเห็นเขาดวงตาของเธอก็เป็นประกายขึ้นก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปหาเขาคุณพ่อคะ เย่หลิงเฟิงยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยเขาก้มตัวลงไปอุ้มลูกสาวขึ้นมาก่อนจะหอมแก้มที่ดูนุ่มฟูของเธอให้ชื่นใจแต่เขากลับไม่ได้เดินเข้าไปที่ห้องของเขาและเดินไปยังอีกทิศทางหนึ่งแทน เมื่อเห็นเช่นนั้นรอยยิ้มของเจ้าซิงหัวก็แข็งค้างไปทันทีจากนั้นเขาก็รีบวิ่งตามไปเสี่ยวเย่ เย่หลิงเฟิงไม่ได้หันกลับมาแต่อย่างใดมีเพียงเสียงเย็นชาของเขาเท่านั้นที่ดังขึ้นอย่าตามมา